สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกท่านนะคะ ค่ะ คุณครูชื่อคุณครูสุดารัตน์เพชรประภัยนะคะ หรือคุณครูอ้นนะคะ สอนวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ในวันนี้นะคะ คุณครูก็มาเป็นตัวแทนคุณครูสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ มีเรื่องชี้แจงทั้งหมด 3 เรื่อง จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ เรื่องที่ 1 ที่คุณครูจะแจ้งให้ทราบนะคะ เป็นเรื่องงดแจกใบงานแบบฝึก on hand นะคะ เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดไม่ดีขึ้นเลยนะคะ และอีกอย่างนะคะ จังหวัดลพบุรีของเราก็ได้เปลี่ยนเป็นพื้นที่สีแดงเข้มแล้วนะคะ ก็ไม่สามารถรวมจำนวนคนได้เกิน 5 คนนะคะ ดังนั้นก็งดการแจกใบงานแบบฝึก on hand นะคะค่ะ ซึ่งการเรียน on hand ของเรานั้นจะสิ้นสุดวันที่ 13 นี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันที่ 16 ไม่มีการแจกใบงานนะคะ นักเรียนสามารถเรียนผ่าน 3 ช่องทาง นั่นก็คือช่องทางที่ 1 การเรียนออนไลน์นะคะ ช่องทางที่ 2 เป็นการเรียน on demand นะคะ ก็คือผ่านคลิปวิดีโอ และช่องทางที่ 3 นะคะ ก็คือ on hand นักเรียนสามารถเรียนรู้ผ่านหนังสือที่คุณครูได้แจกไปนะคะ และทำแบบฝึกหัดในบางรายวิชานะคะ นักเรียนและผู้ปกครองหลาย ๆ ท่านนะคะ อาจจะวิตกกังวลในเรื่องของการได้คะแนนนะคะ หรือว่าการเข้าเรียนคุณครูขอชี้แจงว่าไม่ต้องกังวลนะคะ การให้คะแนนของคุณครูนะคะ จะให้คะแนนผ่านแบบฝึกหัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น on hand ชุดที่ 1 2 3 4 นะคะ หรือว่าหนังสือแบบฝึกหัดที่คุณครูได้รับมอบหมายเนาะค่ะ ถ้าผู้ปกครองนักเรียนท่านใดที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เปิดเรียนเมื่อไหร่ เราจะมาเรียนรู้กันเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ มาที่เรื่องที่ 2 นะคะ ที่คุณครูจะชี้แจงนะคะ นั่นก็คือการเข้าเรียนใน Google Classroom นะคะน่าจะเห็นจุดกลมๆเทาๆนี้นะคะ Google Classroom นะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่นักเรียนจะสามารถเข้ามาเรียนรู้ในวิชาต่างๆนะคะ ซึ่ง Classroom เนี่ยแปลว่าห้องเรียนนะคะ ก็ถ้าเข้ามานะคะ โดยช่องทางคุณครูเนี่ยจะเป็นคุณครูประจำชั้นนะคะ จะเป็นคนที่ส่งลิงก์แต่ละวิชาลงไปในกลุ่มแต่ละห้องเรียนนะคะ จากนั้นนะคะนักเรียนหรือว่าผู้ปกครองนะคะ สามารถกดมาตามลิงก์เพื่อเข้ามาติดตามแต่ละวิชาได้เลยนะคะ ถ้ากดเข้ามาแล้วนะคะ มันก็จะหน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ในวิชาอันนี้ของจะเป็นของป.4 นะคะ ก็จะมีประวัติศาสตร์นะคะ สุขศึกษา ศิลปะ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย คณิต คอมนะคะ ก็ผู้ปกครองสามารถเข้ามาตามนี้ได้เลยนะคะ ทีนี้นะคะเข้ามาแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไร คุณครูจะยกตัวอย่างวิชาคอมพิวเตอร์ของคุณครูช่อฟ้านะคะ ถ้าเข้ามาแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้คล้ายๆหน้าฟีด Facebook นะคะ ผู้ปกครองหรือนักเรียนหลาย ๆ ท่านก็น่าจะรู้จักดีนะคะ อันนี้คุณครูก็จะทำการโพสต์นะคะลิงก์คลิปวิดีโอนะคะในแต่ละวันที่มีชั่วโมงการเรียนการสอนวิชานั้นๆนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยสามารถเข้ามาได้ตลอด 24 ชั่วโมง สะดวกเรียนวันไหนนะคะ ก็สามารถเข้ามาใน Google Classroom แล้วก็กดคลิกตามวิชานั้นได้เลยนะคะ ลิงก์ที่เรียนนะคะ คุณครูก็จะได้เขียนไว้ว่าเป็นประจำวันที่เท่าไหร่หรือว่าตอนที่เท่าไหร่แล้วนะคะ ก็จะสามารถเข้ามาเรียนได้เลยเนาะค่ะ อันนี้ก็สามารถเข้ามาเรียนเองโดยที่ไม่ต้องคุณครูรอคุณครูส่งลิงก์ให้ ส่วนวิชาไหนนะคะที่จะเป็นการเรียนออนไลน์นะคะ คุณครูก็จะแนบลิงก์ในหน้าฟีดนั้นๆนะคะค่ะ ค่ะ และกิจกรรมที่ 3 นะคะ เป็นกิจกรรมวันแม่แห่งชาตินะคะ เนื่องในวันแม่แห่งชาติวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปีนะคะ ทางโรงเรียนอนุบาลลำนารายณ์นะคะ ก็ได้จัดกิจกรรมออนไลน์นะคะ เพื่อให้ผู้ปกครองและนักเรียนนะคะ มีกิจกรรมร่วมกับโรงเรียนนะคะ โดยกิจกรรมที่1นะคะ เป็นกิจกรรมร่วมลงนามถวายพระพรนะคะ ผ่านระบบออนไลน์นะคะ โดยผ่านเว็บไซต์นี้เลยนะคะ หรือผู้ปกครองนักเรียนนะคะ จะเปิดกล้องนะคะ สแกน QR code เข้าไปร่วมลงนามได้เลยนะคะ กิจกรรมที่2นะคะ เป็นกิจกรรมการ์ดนี้เพื่อแม่นะคะ โดยเป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนได้แสดงความคิดสร้างสรรค์ผลงานของตนเองนะคะ โดยการประดิษฐ์การ์ดนะคะ โดยไม่จำกัดวัสดุอุปกรณ์ในการประดิษฐ์นะคะ กิจกรรมที่3นะคะ เป็นคลิปนี้จากใจนะคะ เป็นการบอกรักคุณแม่สุดประทับใจนะคะ ผ่านคลิปวิดีโอสร้างสรรค์ความยาว 1-5 นาทีนะคะ โดยกิจกรรมที่2นะคะ ก็ให้ส่งผลงานผ่านภาพถ่ายจำนวน 3 ภาพนะคะ อาจจะเป็นภาพที่ถ่ายด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะคะ ผ่านกลุ่มไลน์ห้องเรียนของตนเองนะคะ กิจกรรมที่3นะคะ ให้ส่งผลงานนั่นก็คือคลิปวิดีโอเนาะ ให้ส่งคลิปวิดีโอนะคะจำนวน 1 คลิป ความยาว 1-5 นาที ผ่านไลน์กลุ่มห้องเรียนเช่นเดียวกันค่ะ โดยกิจกรรมที่ 2 และ 3 นะคะ สามารถส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ 12 สิงหานะคะ เวลา 19 นาฬิกานะคะ ค่ะ ก็กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากเลยนะคะ ก็อยากฝากนักเรียนหรือผู้ปกครองนะคะ เข้าร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ